สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้นะคะแมวก็อยู่บ้านนะคะ หยุดยาวเลยนะคะหกวันค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะแมวกะว่าจะทำกระเพาะปลากินนะคะ ทุกคนแล้วก็จะพาทุกคนขึ้นไปดูห้องนวดนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็จะต้องนวดให้คุณชายนะคะ คุณอันเรียนะคะ เพราะว่าเขาต้องการให้เราเอาใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาปวดคอบ่าไหล่นะคะ เราก็จะนวดคอบ่าไหล่ให้เขาค่ะวันนี้นะคะ ยังไงก็เอ่อติดตามชมกันด้วยนะคะแมวฝากคลิปนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะลงไปที่ห้องใต้ดินกันนะคะ
เดี๋ยวคน
เพื่อที่จะไปเอาของมาจากตู้แช่แข็งค่ะ เป็นตู้เย็นนะคะ ที่ แมวแช่ของไว้ในนั้นเยอะแยะเลยค่ะ เราจะไปดูเนื้อไก่กันค่ะ ที่จะเอามาทำกระเพาะปลากันค่ะทุกคน นี่ค่ะ เราก็ลงมาเลยเนาะข้างล่าง นี่นะคะ นี่คือชั้นใต้ดินชั้นล่างสุดของบ้านแมวนะคะ เปิดไฟก่อนเนาะ นี่ค่ะก็คือตู้เย็นของแมวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเอาอะไรขึ้นไปบ้างนะคะ ก็ นี่นะคะ เนื้อไก่นะคะ เนี่ยนะคะ อยากได้อะไรเราก็มีของเกือบจะทุกอย่างเลยนะคะ เวลาแมวซื้อของมานะคะ นี่นะคะ เราเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาปีกไก่ขึ้นไปด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคน แล้วก็เราจะไปอีกห้องหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาเอา นี่คือพวกที่เก็บพวกซอสพวกเอ่อบะหมี่ทั้งหมดนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าแมวมีหน่อไม้ต้มไหมนะ มีอยู่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ในกระเพาะปลาด้วยเนาะ นี่คือกระเพาะปลานะคะ ที่แมวได้มาจากร้านเอเชียนะคะ ทุกคน เอ่อกระเพาะปลาของแมวเครื่องก็อาจจะไม่ครบมากนะคะ แต่ก็อยากกินเนาะ ก็พยายามจะหาเครื่องให้ครบมากที่สุดแล้วกันค่ะ นี่นะคะ ในช่วงบ่ายนะคะ เราก็จะมีขนมถ้วยด้วยนะคะ ทุกคน แค่นำไปนึ่งก็กินได้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เราก็ได้ถ้วยมาเพื่อที่จะแมวก็เก็บถ้วยไว้ด้วยนะคะ เก็บไว้เพื่อที่จะมาใส่เทียนอะไรสวยๆนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ตอนตอนบ่ายๆมีขนมถ้วยค่ะ สามีชอบมากเลย
ก่อนอื่นเราก็มาตั้งน้ำกันก่อนเลยนะคะ แมวก็จะใส่พริกไทยเม็ดนะคะ แล้วก็กระเทียมสดค่ะ ใส่อกไก่ ใส่ปีกไก่ต้มก่อนเลยนะคะ แล้วก็เตรียมหั่นหัวไชเท้า แล้วก็หั่นหน่อไม้ต้มค่ะ จากนั้นนะคะ แมวก็ตั้งต้มให้น้ำเดือดนะคะ แล้วช้อนฟองออกนะคะ จากนั้นก็ใส่หัวไชเท้าค่ะ เคี่ยวต่อไปค่ะ ส่วนกระเพาะปลาเราก็แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ
นี่นะคะ อากาศของวันนี้นะคะ ที่เราอยู่บ้านกันนะคะ เพราะว่า ดูนะคะ ฝนตก ทั้งวันนะคะ แล้วก็ทั้งอาทิตย์ด้วยค่ะทุกคน น่าเสียดายมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็หาอะไรทำอยู่ที่บ้านกันนะคะ
จากนั้นนะคะแมวก็มาเตรียมหั่นบรอกโคลีนะคะ หั่นเล็กๆเลยค่ะ จากนั้นแมวก็จะต้มกระเพาะปลานะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ แล้วก็นำกระเพาะปลาลงไปต้มค่ะ สักสิบนาทีค่ะ แยกไก่ออกจากน้ำซุปนะคะ นำอกไก่ฉีกเป็นเส้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะตั้งน้ำนะคะ เพื่อที่จะทำซุปแล้วนะคะ จากน้ำซุปเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็จะใส่บรอกโคลีลงไปก่อนเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ส่วนซอสปรุงรสนะคะ เราก็จะใส่แค่ถั่วเหลืองกับซีอิ๊วดำนะคะ จากนั้นก็คนให้ทั่วนะคะ ต้มให้สุกให้เดือดเลยนะคะ เราถึงจะใส่หน่อไม้ต้มนะคะ แล้วก็ใส่ไข่นกกระทานะคะ ใส่กระเพาะปลานะคะ แล้วก็ค่อยๆละลายแป้งลงในน้ำใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆเคี่ยวค่ะ แล้วจากนั้นเราก็ใส่ปีกไก่นะคะ ที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็กินได้แล้วค่ะทุกคน และตอนนี้เราก็เตรียมขนมถ้วยได้แล้วค่ะ เราก็เตรียมนึ่งเลยนะคะ ในหม้อนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ
What machst du?
Ich spiele mit Fotos.
นี่คือรูปที่เราไปเที่ยวกันมานะคะ แล้วตอนนี้เขาก็จะทำเป็นอัลบั้มนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นอัลบั้มแบบนี้นะคะ ที่เราจะทำแล้วก็เก็บไว้ดูเป็นเหมือนกับว่าเป็น memory ของเรานะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ คนทำนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ
นะคะ เดี๋ยวแม่จะพาทุกคนขึ้นไปดูบนห้องนวดของเรากันนะคะ
ห้องนวดเนี่ยนะคะ เราก็จะอยู่บนชั้นที่สามของบ้านนะคะ ก็คืออยู่ห้องใต้หลังคานั่นเองค่ะทุกคน
นี่ค่ะ อันนี้คือห้องนวดบนบ้านของเรานะคะ เป็น เอ่อ เราทำเป็นส่วนตัวนะคะ นี่นะคะ ก่อนโควิดมานะคะ แมวก็เคยมีแผนว่าแมวจะทำห้องนวดแบบนี้นะคะ ก็คือแต่ว่านวดสำหรับผู้หญิงเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ เราก็จัดการซื้อของทำ เอ่อ ทุกอย่างด้วยตัวเราพวกเราสองคนเองนะคะ ทุกคน สามีแมวก็เป็นคนทำให้แมวค่ะ เนี่ยนะคะ ฝาผนังที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะ ก็เป็นวอลเปเปอร์ที่สามีของแมวทำเองนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็ไปซื้อ เก้าอี้นะคะ เพื่อที่จะให้เอ่อนั่งแล้วก็นวดเท้าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็มีที่นวดเท้าด้วยนะคะ ที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะ เราก็เลือกภาพกันเองนะคะ คือพยายามจะทำให้บรรยากาศในห้องนี้เอ่ ดูแล้วสบายใจที่สุดนะคะ นี่นะคะแมวก็ ซื้อของมาตกแต่งนะคะ ก็ หมดไป พอสมควรเหมือนกันนะคะค่าตกแต่งห้องนะคะทุกคนนี่นะคะเตียงก็จะเป็นเตียงแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงข้างล่างเตียงนี่นะคะก็จะมีเครื่องทำความอุ่นนะคะเพื่อที่จะไม่ให้หนาวนะคะหน้าหนาวนะคะ ทุกอย่างมีพร้อมหมดนะคะแล้วก็เป็นเตียงเป็นเตียงแบบมีหลุมหน้าแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เพื่อที่จะสะดวกสบายสำหรับการนวดนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเราก็ใช้กันเองนะคะเพราะว่าเอ่อ ถ้าพูดกันตรงๆก็คือแมวเอ่อหมดความตั้งใจแล้วนะคะที่จะทำร้านนวดนะคะนี่นะคะเราก็จะมาดูด้านหลังกันนะคะก็จะเป็นชั้นเก็บของนะคะ นี่นะคะ ก็ นี่ก็คือชั้นเก็บของของแมวค่ะ นี่ค่ะเก็บของได้เยอะเลยนะคะ นี่นะคะเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วนะคะแล้วส่วนนี้ก็เป็นเตาอบนะคะเหมือนกับจะเอาไว้เตาอบผ้านะคะแต่ก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะยังใหม่อยู่เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะเป็นของที่เราซื้อมาไว้เป็นพวกผ้านะคะสำหรับจะให้แขกเปลี่ยนนะคะแล้วก็ชุดใส่นวดไทยนะคะแมวก็มีนะคะทุกคน นี่เลยค่ะมีประคบเที่ยวมาจากเมืองไทยด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะมีทุกอย่างเลยนะคะแต่ก็ ไม่เป็นไรนะตอนนี้ก็นวดสามีคนเดียวค่ะ นี่ก็เป็นเหมือนกับเป็นไฟนะคะเหมือนกับเป็นโคมไฟนะคะแต่ด้านบนนี้นะคะก็จะสามารถใส่เทียนได้หรือว่าใส่น้ำมันระเหยได้นะคะเวลาเราจะระเหยการบูนนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเทียนหอมค่ะแล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันนะคะแล้วก็เป็นพวก น้ำมันกลิ่นต่างๆเนี่ยนะคะสำหรับนวดนะคะตอนนี้ก็นวดสามีคนเดียวแล้วนะคะ นี่นะคะแล้วก็มียาหม่อง หลายชนิดอยู่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะแต่สามีชอบมากเลยค่ะตอนนี้ก็คือนวดอยู่คนเดียวก็คือนวดนวดสามีนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ทุกคนคะ ถ้าจะถามแมวนะคะว่าทำไมแมวถึงเอ่อยกเลิกเรื่องการนวดไปนะคะแล้วก็ไม่ทำตามความฝันของตัวเองแล้วนะคะ เพราะว่าแมวรู้สึกว่าเออตอนนี้ก็หนึ่งเรายังมีโควิดอยู่เนาะสถานการณ์โควิดเราแมวก็เลยคิดว่าเออแมวกับสามีคิดว่าเราก็พักไปก่อนนะคะแต่ว่าแมวก็ยังนวดสามีอยู่นะคะแต่ว่าถ้าสมมติจะนวดเป็นให้บริการลูกค้าหรืออะไรแบบนี้นะคะแมวก็ต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยนะคะแมวก็เลยพักไว้ก่อนค่ะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็แต่ว่าแมวก็ไม่ได้ลืมวิชานะคะก็ยังฝึกฝนวิชากับสามีอยู่นะคะและถ้ามีโอกาสจริงๆแมวก็อยากจะทำขึ้นนะคะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ก็คงต้องรอให้โควิด ดีกว่านี้นะคะ สถานการณ์โควิดดีกว่านี้นะคะ แมวคิดว่าตอนนี้ยังทำไม่คุ้มนะคะ แล้วก็มาตรการทุกอย่างนี่เข้มงวดมากเลยค่ะในเยอรมันเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติเราจะนวดลูกค้านะคะ ทุกคนยังไงก็ แต่ยังไงเราก็ยังมีห้องนวดสำหรับส่วนตัวนะคะ ก็สำหรับสามีแมวนี่เขาก็ชอบใจมากเลยค่ะทุกคน และนี่นะคะก็คือหม้อสำหรับใช้ ประคบนะคะหม้อนึ่งลูกประคบนะคะ ก็จะใส่ได้ประมาณสองลูกนะคะ ใช้ดีมากเลยค่ะแล้วก็ร้อนเร็วมากด้วยค่ะทุกคนนี่คือหม้อประคบนะคะ นี่ค่ะขนมถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเอาออกได้แล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ
อืมหอมน่ากินมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปเสิร์ฟคุณอันเดรียกันเลยนะคะทุกคน
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่า นี่นะคะนี่คือขนมถ้วยของเรานะคะ นี่นะคะดูไส้ข้างในนะ อุ้ยเป็นไส้ใบเตยนะคะทุกคน นี่นะคะข้างหน้าก็จะเป็นกะทิแบบนี้นะคะ นี่นะคะแล้วก็เป็นไส้ใบเตยข้างล่างนะคะทุกคนนี่นะคะโอ้โห อร่อยมากเลยค่ะเพราะว่าแมวซื้อมากินหลายครั้งแล้วนะคะนี่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าของแช่แข็งนะคะแต่ของแช่แข็งกินได้ค่ะทุกคนแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
Hello ขนมคอม Hier, bitte schön. Was sagst du?
ขอบคุณครับ Dankeschön.
อืมยำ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  นี่คือขี้ผึ้งนะคะสมุนไพรรวมนะคะที่แมวนวดนะคะใช้นวดสามีนะคะ แล้วก็นี่นะคะก็คือน้ำมันตะไคร้ค่ะคือใช้ได้ดีมากเลยค่ะสองตัวนี้ค่ะ แล้วก็น้ำมันที่ผสมกับน้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์ค่ะก็จะใช้นวดสามีนะคะ
เนี่ยนะคะ ต่อไปเราก็มานั่งเรียนออนไลน์กันนะคะ เพื่อเพิ่มความรู้ให้กับตัวเราค่ะ แล้วก็ต้องสอบให้ผ่านนะคะ นี่คือเอ่อการเรียนออนไลน์ของบริษัทค่ะ นี่ค่ะทุกคนเรียบร้อยนะคะ ก็คือเอ่อผ่านค่ะ นี่นะคะ ผ่านหมดแล้วค่ะ โอ้ยก็จะผ่านนะคะ ทำไปรอบนึงแล้วนะคะ เพิ่งจะผ่านนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ แมวก็ขอตัวกินก่อนนะคะ ถ้ายังไงนะคะ แมวฝากทุกคนคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็แมวฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมวด้วยนะคะ และอย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจให้กับแมวในเพจแมวเยอรมนี Lifestyle ด้วยนะคะ แมวขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่เข้ามารับชมกันในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันใหม่ในคลิปหน้าก็มาติดตามชมกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้าค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของแมวค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย